อันนี้เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่พัทยาที่ชลบุรี
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีผู้เสียหายเนี่ยนะฮะเป็นผู้หญิงอ่ะชื่อว่าคุณสิ เธอบอกว่าเธอเนี่ยมีอาชีพเป็นหมอนวดนะครับ ตอนประมาณตีสี่ของเมื่อวานนี้ เธอเนี่ยยืนอยู่แถวบริเวณหาดจอมเทียน ปรากฏมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง มาพูดคุยตีสนิท แล้วก็บอกว่ามีชาวต่างชาติต้องการจะให้ไปนวดที่บ้านพัก ย่านร้านอาหารแห่งหนึ่ง เออบอกว่าขอล็อกเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงฮะ เธอก็เลยคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงก็เลยยอมนั่งรถไปกับคนร้ายนะครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อมานั่งมาได้สักระยะหนึ่ง รถจักรยานยนต์พ่วงข้างยางแตก ตอนนั้นรู้สึกเอะใจว่าเส้นทางที่ไปเนี่ยคงไม่ใช่บ้านลูกค้าชาวต่างชาติ ก็เลยขอตัวกลับแล้วก็ขอยกเลิกนัดลูกค้า แต่คนร้ายไม่ยอมฮะ ได้หลอกใช้มือชี้บ้านคนบริเวณนั้น แล้วก็บอกว่าเป็นบ้านของลูกค้าฝรั่ง เมื่อกลับไปขึ้นรถอีกครั้งปรากฏคนร้ายเนี่ยได้เร่งเครื่องทั้งที่รถก็ยางแตกอยู่ ก่อนจะพากันเลี้ยวไปที่ป่ามันสำปะหลัง ซึ่งก็มืดมากมองไม่เห็นแม้แต่ทาง จากนั้นถูกคนร้ายชกหน้า แล้วก็เอามีดจี้ก่อนจะกระชากกระเป๋าสะพาย ภายในมีเงินสดประมาณ สี่พัน บาท โทรศัพท์มือถือ วีโว่ หนึ่งเครื่องนะฮะ ตอนนั้นก็ตกใจคิดว่าคงจะไม่มีชีวิตรอด แต่ก็อาศัยจังหวะที่คนร้ายเผลอ วิ่งหนีตายเข้าไปหลบซ่อนอยู่ภายในกลางป่าไร่มันสำปะหลัง คนร้ายก็วิ่งตามหา พอหาไม่เจอคนร้ายก็หนีไปนะครับ ส่วนเธอนอนแอบอยู่ในป่ามัน รอจนฟ้าสางฮะ ก็เดินออกจากป่ามาขอความช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ทั้งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็มีภาพกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์นะฮะ อย่างภาพที่เห็นก็มีที่บริเวณหน้าวัดทุ่งกลมตาลหมันนะฮะ แล้วก็มีในช่วงที่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยขับขี่เข้าไปจอดบริเวณหน้าวัด ผู้เสียหายก็ลงมาเก็บสิ่งของบางอย่าง ก่อนที่รถจักรยานยนต์จะขี่มุ่งหน้าไปที่ป่าไร่มันสำปะหลัง ภายในซอย สิบแปด ทุ่งกลมตาลหมัน หลังจากนั้นก็ลงมือจี้ชิงทรัพย์นางสาวสินะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีภาพตอนที่ผู้เสียหายวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงเวลาประมาณเช้าเนี่ยหกโมงครึ่ง นะฮะเอาเดี๋ยวลองฟังผู้เสียหายเล่าให้ฟังหน่อยครับ
สู้กับมัน แล้วที่ เขาก็บอกว่า เจ๊นั่งทำอะไรก็บอกว่านั่งเล่นอ๋อ พอรู้จักคนนวดเป็นไหมฝรั่งให้หาไปนวดที่บ้าน
อืม
เราก็บอกอ๋อเจ๊ เจ๊นวดเป็นมอเตอร์ไซค์ไป
อืม
แล้วไอ้ความแรงของมอเตอร์ไซค์เราเอ้ยมันทำไมรีบเบรกเราจะกระโดดลงก็ไม่ใช่มันมืดไปหมดไม่มีอะไรเลยใช่ไหมคะแล้วมันก็ล็อกคอเรามีดที่ตรงนี้
อืม อืม อืม
แล้วมันก็ต่อยต่อยทีเดียวลงจากซาเล้งกระทืบต่ออะไรเงี้ย ด้วยตอนนั้นเราคือเรามีสติเออเรานึกถึงหน้าพ่อแม่ที่ตายไป เขาก็เลยฮึดสู้กับมันเขาชินทางมากเลยแบบเลี้ยวซิกแซกซิกแซก กระทืบลง
นี่นะครับ ตัวเธอเองเนี่ยโดนคนร้ายเนี่ยทำร้ายร่างกายนะฮะใบหน้าเนี่ยปูดบวมนะครับผมเผ้าเนี่ยยุ่งเหยิงไปหมดเลยคุณผู้ชมฮะ มีพลเมืองดีที่ช่วยเหลือคุณสินะฮะชื่อว่านางสาวปุ๋ยอายุ สี่สิบสอง ปี บอกว่าทีแรกเห็นสภาพของผู้เสียหายก็ตกใจ ผู้เสียหายบอกว่าเนี่ยถูกพามาจี้ชิงทรัพย์ ดูจากสภาพก็อยู่ในอาการเขาเรียกว่าสะบักสะบอมหน้าตาปูดบวม จึงรีบนำน้ำมาให้ดื่มแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณป่าไร่มันสำปะหลังนะฮะซึ่งอยู่ห่างจากบ้านที่ผู้เสียหายไปขอความช่วยเหลือเนี่ยประมาณ กิโลกว่า พบรอยยางรถจักรยานยนต์ขี่เข้ามาเป็นทางยาวตรวจสอบพบรองเท้าคนร้ายตกอยู่หนึ่งคู่ ถุงยางอนามัยหล่นอยู่หนึ่งชิ้นนอกจากนี้พบใบทำบุญบริจาคโลงศพที่ทางผู้เสียหายคุณสิเนี่ยเพิ่งจะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร เพื่อหวังว่ามาทำงานที่พัทยาน่ะจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะ นี่อุตส่าห์ไปทำบุญโลงศพมาด้วยนี่นะแต่มาเจอเรื่องแบบนี้ส่วนความคืบหน้าของคดีทางตำรวจได้พาผู้เสียหายไปชี้จุดต่างๆเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายครับ แล้วก็เนี่ยหลักฐานสำคัญก็คือภาพกล้องวงจรปิดนะฮะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอันนี้ก็ต้องแจ้งเตือนนะตอนนี้ยังจับไม่ได้
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันจะไปก่อเหตุกับผู้เสียหายรายอื่นอีกหรือเปล่าฮะพฤติกรรมก็คือว่า ไปติดต่อหมอนวดนะฮะที่ยืนอยู่ตามชายหาดเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยฝรั่งเขาจะนวดเดี๋ยวจะพาไปส่งที่บ้านฝรั่ง
อืม
แล้วก็ไปไม่ถึงอ่ะ คือแต่งเรื่องขึ้นมาว่าไปบ้านฝรั่งจริงไม่ได้ไปฮะพาไปป่าไร่มันแล้วก็ก่อเหตุเนี่ยจี้ชิงทรัพย์นะครับ
ครับ